มื้อนี้เนาะ ญาติโยมทั้งหลายเบิดสุฝ่าย มาร่วมบุญร่วมกุศลขึ้นเฮือนใหม่ ของนายจรซะ เว้าสั้นๆ เนาะ ฟังออกบ่บ่แหละ นายจร นางดวงแข จันทร์สิงห์ พ่อใบแม่เหรียญทอง จันทร์สิงห์ พร้อมญาติๆ ทุกๆ ฝ่าย ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจ ดีอกดีใจว่าลูกๆ เนาะ เป็นผู้มีบุญสร้างเฮือนไว้อย่างงาม หาเบิ่งยาก เมื่อสร้างเฮือนสร้างซาน อันนี้เฮือนกายเด้อ เมื่อสร้างเรือนกายเสร็จแล้ว <coughs> ก็เลยเพิ่มเติมเสริมเรือนใจ อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งสองวัดเฮา วัดบ่อชะเนง และก็วัดบ้านเก่าบ่อของเฮา มาเป็นปฏิคาหก รับไทยธรรมไทยทาน ญาติพี่น้องทั้งหลายก็มาโฮมกันใส่บาตร แล้วก็ถวายภัตตาหาร เป็นที่เรียบร้อยเบิดสุสิ่งสุอย่าง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเข้าใจในชีวิต สร้างเรือนกายแล้วจะต้องสร้างเรือนใจ อาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ อันนี้เพื่อสร้างเรือนใจ และอาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรมาฉันภัตตาหาร ก็เป็นการสร้างเรือนให้ใจอยู่ เพิ่นเอิ้นว่าติดแอร์ให้ใจเย็นนำ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบคือดูแลร่างกายด้วย ดูแลจิตใจด้วย อย่างพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ <coughs> ชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เราให้อาหารกาย เราต้องให้อาหารใจ เราให้เครื่องประดับกายอย่างสดสวยงดงามแล้ว ภายนอกเราต้องให้เครื่องประดับกายภายในคือศีลาภรณ์ด้วย และให้เครื่องประดับใจคือธรรมาภรณ์ เราสร้างเรือนให้กายอยู่งดงาม หมดเงินไปไม่ใช่น้อย อันนี้คือเรือนกาย และเราก็อย่าลืมสร้างเรือนให้ใจอยู่ติดแอร์ให้ใจเย็น มันจึงจะอยู่ในบ้านเรือนที่งดงามนั้นด้วยความสุขสงบเย็น และนอกจากนั้นเราดูแลร่างกายของเรา เพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรค เราดูแลโรคกายแล้ว อย่าลืมดูแลโรคใจ ผู้ใดเข้าใจในชีวิตอย่างนี้ และประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมสั้นๆนี้ สมเด็จพ่อแสดงไว้ว่าเป็นบุคคลผู้เข้าใจในชีวิตอย่างถูกต้อง เพราะนั้นวันนี้เนาะพ่อใบแม่เหรียญทอง จันทร์สิงห์พร้อมญาติญาติมาร่วมอนุโมทนาบุญ มาขึ้นบ้านใหม่ของลูกของหลาน ก็ของนายจรและนางดวงแขจันทร์สิงห์ หลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่คุณพ่อใบแม่เหรียญทอง จันทร์สิงห์ นายจร นางดวงแขจันทร์สิงห์พร้อมลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ได้ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ขอจงรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้าของเรือนคือนายจรนางดวงแข จันทร์สิงห์พ่อใบแม่เหรียญทองจันทร์สิงห์พร้อมลูกๆหลานๆตลอดญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมบรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพาน ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลในวันนี้เด้อ พ่อใหญ่แหล่บ่
ครับพ่อใหญ่แหล่
แม่เนาะ แม่ใหญ่รินบ่สุข พอ
พ่อเมือง
พ่อเมือง แม่ เบ่นนอจันสิงห์ แม่แว่น บ่อสุขและญาติทั้งหลายพ่อสุขดีบ่อสุข พ่อปุ่นพ่อบุญธรรมบ่อสุข พ่อชมพุทธขิงเป็นต้นนอ ต่างจิตต่างใจอุทิศส่วนกุศลและวันนี้เด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา
สัพเพ ตโย
วิวัจจันตุสัมภโร โค วินัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขิ เต อายุโกภวะ บิวาทนาสิ เลสเนจังมุตตาปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัตโก ธนวันโก สิริวันตโกยสวันตโก บลวันตโก วันวันตโก สุขวันตโก โห ตุสัมปัน ตุกโลกภยาเวลาโส สันตุจุปันตวา เน กันตรายาปิวินาสันตุจเต จะสาจยเสติตันัง ลาภังสุติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพ กัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายัง
คุนุสสารา
อาจาริโยปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยามะมัง สุริโย จันทิมาราชา กุณวันตา นาราปิ จะ พรหมมารา
จะ อินทา จตุ
โลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ
เม สุขัง จะ
ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปะเปทะ โหมะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ
ตัณหุปาทานาเจต
นัง เย สันตาเน หีนา ธัมมายาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เย ทายะตะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สติปัญญา
สันเลโข วิริยัง
หินา มารา ละภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปะวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม
นาโถ ปัจเจ
กะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตะโร มะมัง เตโสตัมมานุภาเวนะ มาโร
กาสัง
ละภันตุ มัง
สาธุนิพพานะปัจจโย
จอย ของหลวงพ่อมันอ่านแล้วกันนี่ไหม ไหว้